ว่า ถ้าอยู่ตามเต็นท์หรือว่าตลาดทั่วไปเขาจะเปิดราคาอยู่ที่แสนขึ้นนะครับก็แล้วแต่สภาพ ของรถแต่ละ ท่านที่เอามาลง ว่าจะตั้งราคาไว้เท่าไหร่สำหรับผมคันนี้ผมเปิดไว้อยู่ แปดหมื่นเจ็ดพัน นะครับผม แปดหมื่นเจ็ดพัน เราก็มาดูกันว่าราคา แปดหมื่นเจ็ดพัน มันจะสู้ราคาหลักแสน ตามเต็นท์หรือว่าทั่วไปได้ไหม นะครับสีภายนอกนะครับ รวมแล้วก็คือเงาครับไม่มีผุไม่มีแตกไม่มีลอกนะครับ เงาดีครับ ไม่ผุไม่แตกไม่ลอกนะครับไม่ซีดด้วย ข้างบนหลังคานะครับถ่ายกันให้เห็นชัดๆนะ เพราะว่าที่ต้องมาถ่าย ตอนฝนตกนี้ก็เพราะว่า คิดว่ามันจะไม่มีเวลาที่จะมาถ่ายไว้ครับผมเพราะว่า วันนี้ก็มีลูกค้าทางสระแก้วเขาเดินทางมากำลังเดินทางมาดูครับผมผมก็ต้องถ่ายเก็บไว้ เพื่อจะเอาไปลง YouTube ครับผม ไปอัพ YouTube ตัวเองนะครับ ภายนงภายนอกนี่ครับ สีนี่ ใหม่ยังยังเงาอยู่นะครับผมไฟนี้ เป็นไฟทับทิมนะครับไฟได้ดีนะครับ นี่ครับ นี่นะครับดูกันชัดๆครับผม ภายนอกนี้ก็ถือว่าโอเคครับ มันก็คือ <laughs> ไม่ต้องไปซื้อหลักแสนครับก็สภาพก็โอเคนะครับ เนี่ยดอกยางเหลือเยอะมากเลยครับ ใช้ได้อีกนานล้อแม็กก็เดิมๆของมันนะครับผม สีไม่ซีดไม่แตก นะครับไม่ผุนะครับ กระจกก็ ติดฟิล์มนะครับ นี่นะครับ นี่กระจกข้างนี้จะเป็นปรับไฟฟ้าแล้วก็พับข้างไฟฟ้าด้วยนะครับผม ทั้งปรับทั้งพับไฟฟ้านะครับ อันนี้กำลังสั่งซื้ออยู่ครับ <laughs> อันนี้โดนเขางัดเอาไปครับผมเหลือเหลือแต่ขั้วมันแล้วสั่งซื้อมาครับไม่มีปัญหาชิ้นนี้ เล็กๆซื้อมาใส่ ไฟเลี้ยวติดแก้มข้างนะครับ ดอกยางหน้าครับผมดอกยางหน้าโอ้โหเหลือลึกมากครับเยอะมากใช้ได้อีกนานครับ นี่นะครับจะเป็นไฟ ไฟโปรเจคเตอร์นะครับไฟสว่างมากครับผม ไฟต่ำไฟสูงแล้วก็มีไฟตัดหมอกด้วยครับรุ่นนี้ ตัวนี้จะมีไฟตัดหมอกด้วยออกหมดนะครับไฟออกหมดทุกหลอดนะ ทุกดวงนะครับ ดูลักษณะไฟนอกแล้วก็ สวยนะครับถือว่าโอเค ช่วงลงช่วงล่างไม่ต้องพูดถึงครับผมผมขี่มาร้อยสามร้อยยี่นิ่มมากเหมือนขับนุ่นเลย รถราคาเป็นแสนยังอาย ครับเราเข้าไปดูข้างในกันครับ นี่นะครับ อืม นะครับ โอ้โห ข้างในก็สวยนะครับ ราคาหลักหมื่นนะครับ ผมเปิดไว้อยู่แปดหมื่นเจ็ดนะครับ คันนี้ เหมือนราคาหลักแสนมากเลยครับ แต่ว่าขายหลักหมื่นครับ ขายได้ไปคุ้มมากว่าผมลอง ดูนะครับ สภาพ ตอนนี้ปุ่มมันจะหายครับไม่เป็นไร หาซื้อได้ครับ ปุ่มแค่ตัวไม่กี่บาทครับผม มันหลุดหาย อันนี้จะเป็นปุ่มกระจกไฟฟ้านะครับ ใช้ได้ทุกบานนะครับ ขึ้นลงครบทุกบานนะครับ อันนี้จะเป็นปรับข้างครับ ปรับข้างไฟฟ้าครับ กระจกปรับข้างไฟฟ้า อันนี้จะเป็นพับไฟฟ้านะครับ สามารถพับเข้าได้เลยนะครับผม เดี๋ยวนี้จะเป็นเบาะหนังนะครับ จะมีเก็บงานมาหน่อยครับ นี่ครับ จะเก็บงานมา แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับผม เบาะนงเบาะหนัง นะครับ นะครับ เบาะ จะแตกลายงานตามกาลเวลาแล้วก็จะมีเก็บตัวนั้นมานะครับผม แต่แค่นี้มันจิ๊บจิ๊บครับ ถ้าไม่ชอบก็คือเปลี่ยนใหม่ได้ครับ พวกนี้ ราคาก็ไม่กี่บาทนะครับผม <laughs> มาดูสภาพภายในกันเลยครับนั่นนะครับผม อย่างที่เห็นนะครับ สวยงามครับ ผมว่ามันสวยงามมากครับผม ราคาแค่นี้เองนั่นที่มันดำก็คือ ตีนลูกสาวครับ โอ้ <laughs> พูดไม่เพราะคือเท้าลูกสาวไปโดนยังไม่ได้เช็ดเลยครับ ซื้อมายังไม่ได้เช็ดยังไม่ทำความสะอาดเลยครับผม ที่ต้องมาถ่ายก่อนก็เพราะว่ากลัวลูกค้าเขาจะมาเอาครับผม ครับ อันนี้โทรศัพท์ก็เข้า ทั้งถ่ายทั้งโทรศัพท์เข้าเดี๋ยวก็ต้องรอไปก่อนนะโทรศัพท์เนาะ เดี๋ยวถ่ายอยู่นี่เป็นเกียร์ออโต้นะครับ นี่นะครับ สวยนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เข้าได้ชิดๆทุกเกียร์นะครับ ครับ ครับ นี่ครับ ไม่มีหลุดนะครับเกียร์ นะครับ หน้าคอนโซลคอนโซล สวยนะครับ ดูนะครับ ดู ไม่มีพลิกไม่มีคว่ำมานะครับผม นะครับ นะครับ สะอาดนะครับ เป็นไมล์จะอยู่ที่สองแสนกว่าๆเข็มใช้ได้ทุกเข็มนะครับ ขึ้นทุกเข็มนะครับผม เข็มความร้อน เข็มน้ำมัน เข็มความเร็ว แล้วก็เข็มวัดรอบ ครบครับผม ไฟติดทุกจุดนะครับ ไฟ นี่นะครับ นี่จะเป็นเครื่องยนต์นะครับผม ครับผม เงียบมากครับ ใหม่นะครับ เครื่องแห้งๆเลยนะครับ เครื่องแห้งๆนะครับผม นี่คานหน้าเดิมๆนะครับ คานหน้าคานหน้าหลังเดิมๆนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ดูได้นะครับ รถนี้ก็ถือว่าสุขภาพนี้ใช้ได้เลยนะครับ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ นะครับผม นี่ครับเครื่องทำงานอยู่นะครับ ไม่กระตุกเลยนะครับ เครื่องเดินเรียบมาก นะครับผม อ่ะครับผมยังไงก็ขอฝากไว้ก็แล้วกันนะครับ ดูข้างข้างล่างเลยแห้งมากเลยครับ ขอบคุณครับ